สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ มี เอฟ ซี เนาะได้แชร์เรื่องนี้มาจากเพจของมุมมองเพื่อนบ้านเนาะ พอดีว่ามีคนลาวเราไปคอมเมนต์อยู่ในต่อๆเนาะ แล้วคอมเมนต์ว่าฝรั่งเศสมีบุญคุณต่อลาวค่ะนะบ่มีฝรั่งเศสก็บ่มีลาวทุกมื้อนี้ <laughs> อืม ฝรั่งเศสมันจะมีบุญคุณต่อลาวเฮียนะสมัยนั้นเขาก็มายึดนะ เขาก็มายึดประเทศลาวหั่น เขามาแบ่งประเทศลาวออกจากประเทศไทย สมัยเมื่อก่อนหั่นนะลาวหั่นบ่ได้มีประเทศบ่ได้มีแผนที่อยู่ในโลกนะ ลาวขึ้นกับสยาม และสมัยเมื่อก่อนหันลาวหันปกครองด้วยกษัตริย์บ่ได้ปกครองด้วยรัฐบาลคือทุกมื้อนี้นะบ่ได้มีรัฐบาลนะ มีแต่กษัตริย์ปกครองนะ และก็ฝั่งไทยก็มีกษัตริย์ปกครองนะ เขาเอิ้นมาบ้านพี่เมืองน้องระหว่างไทยลาว อ่าทางฝั่งลาวในสมัยเมื่อก่อนเขาเอิ้นมาอ้ายบ่นะ แล้วทางฝั่งไทยเขาเอิ้นมาน้อง สมัยเมื่อก่อนหั่นนะคือว่าฝรั่งหัวขวนเด้อ <laughs> หลังจากที่ประเทศลาวถูกแบ่งออกจากประเทศไทยหั่นนะฝรั่งเศสมันมาแบ่งเนาะเขาเอิ้นว่าการล่านิคมเกิดขึ้นสมัยเมื่อก่อนหั่นนะ หลังจากที่ฝรั่งเศสมาแบ่งออกจากพื้นแผ่นดินลาว เพราะว่ามันมีน้ำของกั้นฝั่งพุ่นเขาก็ตั้งขึ้นมาเป็น อ่าลาวนะแล้วฝั่งไทยนี่ก็ยังเป็นสยามคือเก่านะทุกมื้อนี่นะที่เขาเอิ้นว่าไทยลาวไทยลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องอันนั้นคือเรื่องจริงนะ ถ้าเทียบใส่สมัยตะกี้เนาะลาวปกครองด้วยกษัตริย์นะไทยกับปกครองด้วยกษัตริย์ ถ้าเกิดว่าบ่มีการแบ่งแยกออก เชื่อว่าประเทศลาวเจริญแฮงเจริญคือกับทุกมื้อนี้ของไทยแหละ เพราะมันต้องขึ้นกับประเทศไทยเด้คงจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเด็กก็บ่ต้องขาดบ่ต้องได้ด้อยโอกาสนะได้รับโอกาสคือกับเด็กคนไทยนะ บ่ต้องอ่า ถูกปกครองด้วยคอมมิวนิสต์ทุกมื้อนี้นะ สมัยเมื่อก่อนนะ หลังจากฝรั่งเศสยึดมาได้นะ ปกครองลาว แล้วก็มีสงครามอินโดจีนเกิดขึ้นนะพอมีสงครามอินโดจีนเกิดขึ้น ทางนี่แหละนะทางประเทศลาวหันกะ แพ้ให้กับสงครามอินโดจีนพวกฝรั่งเศสนะแพ้กับสงครามอินโดจีนนะ แล้วก็มีพวกอันเวียดนามเนี่ยมาปกครองทุกมื้อนี้ประเทศลาวนะ ตั้งแต่สมัย พู้นแหละนะสมัยตะกี้น่ะตั้งแต่สมัยอันปีหนึ่งเก้าสี่ห้าพุ่นนะมันแพ้สงครามอินโดจีนนะ แล้วก็พวกเวียดนามก็เข้ามายึดลาวแล้วมาปกครองอย่างทุกมื้อนี้แล้วก็จึงเกิดมีรัฐบาลเกิดขึ้นนะ โดยที่รัฐบาลนี่ก็เป็นคนเวียดนามยันซุมื้อนี่แหละนะ ທີ່ແນ່ໆນະ ถ้าเกิดว่าบ่มีการแบ่งแยกออก บ่มีการแบ่งแยกเกิดขึ้นนะ ลาวเจริญ เจริญอีหลีนะเบื้องทุกมื้อนี่นะหลังจากที่แบ่งแยกออกมาเนาะหลังจากที่ฝรั่งเศสยึดไป แล้วก็มีการเป็นข้าทาสให้กับฝรั่งแม่นบ่เขาเอิ้นหั้นนะแต่ว่ามาอันถึกสงครามอินโดจีนฝอ่าเวียดนามมายึดนะทุกมื้อนะก็เป็นขี้ข้าแก้วหั่นเด้นะขี้ข้าเวียดนามหั่นเด้บ่เห็นซะบ่คนลาวแท้ๆนะอีพวกมันได้ดีมีสุขอยู่แผ่นดินลาวทุกมื้อนี้มีแต่เสื้อสายเวียดนามได้นะมีแต่เสื้อสายแก้วได้นะแผ่นดินลาวในอดีตกับไทยหันเมื่อสองร้อยปีหันนะเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกัน บ้านพี่เมืองน้องเดียวกัน ถึงว่าปัจจุบันทุกมื้อนี้ฮู้บ่ว่าเสื้อสายแก้วคนเวียดนามที่เขามาปกครองประเทศลาวเขาจึงบ่มักประเทศไทย เขาจึงพยายามเฮ็ดทุกวิธีทางให้คนลาวหันซังคนไทยนะแล้วก็บ่ให้ฮู้ประวัติศาสตร์เรื่องเก่าๆเดิมๆของประเทศลาวว่าประเทศลาวมันปกครองด้วยหยังนะแล้วก็เขาบ่จะบ่ให้ฮู้ว่าอ่าแผ่นดินลาวนั้นเคยเป็นของคนไทยมาก่อน ทุกมื้อนี้เขาจึงมโนนมนาขึ้นมาว่าประเทศอันไทยหันอีสานเป็นของลาวหันที่ใส่ได้นะประเทศลาวหันเป็นของอีสานอันมันเดียวกันนะอันเดียวกันบ้านพี่เมืองน้องหลังจากที่เขามาแบ่งแยกแล้วพูดแหละนะเขาก็หนีข้ามแม่น้ำโขงเขาก็ตัดไปเลยบัดนะฮะหนีข้ามแม่น้ำโขงส่วนไทยกับส่วนทางฝั่งอีสานที่อ่านฝั่งแม่น้ำโขงไปพุ่นก็เป็นของไทย ส่วนแม่น้ำโขงมาทางพี่ก็เป็นของคนลาวหั่นเด้นะทุกมื้อนี่ทุกมื้อในการปกครองของลาวหันมันล้าหลัง มันเฮ็ดให้คนลาวหันอ่าบ่ฮู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะบ่ได้ฮู้เรื่องราวว่าไผเป็นคนปกครองเมื่อก่อน หลายคนเด็กน้อยคนลาวบ่ฮู้ซะว่าลาวหันเคยมีกษัตริย์ปกครองณพื้นแผ่นดินประเทศลาวนะบ่ได้มีรัฐบาลคอมมิวนงคอมมิวนิสต์ทุกมื้อนี่นะไอ้ที่คอมมิวนิสต์เกิดขึ้นทุกมื้อนี่ก็เพราะว่าเขามายึด พอมายึดได้เขาก็บอกว่ามาปลดปล่อยประเทศลาวหั่นเด้แล้วก็มื้อสร้างตั้งวันที่สองธันวาอย่างฮือฮากันของของเขาหั่นนั่นแหละเป็นมื้อที่เขามายึดประเทศลาว เป็นที่มื้อที่เขามายึดจากกษัตริย์นะเพราะว่ากษัตริย์ของลาวหันอ่ามันอ่อนแอเรื่องการปกครองนะจึงเหตุให้เกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนนั่น หลายฝ่ายพยายามช่วยลาวบ่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของคอมมิวนิสต์บ่ให้คอมมิวนิสต์อันพวกกันแก้วโฮจิมินห์นั้นเข้ามายึดประเทศลาว แต่ว่า มันก็ช่วยบ่ได้นะ ทุกมื้อนี้ลาวก็เลยเข้าเป็นคอมมิวนิสต์นะตกเป็นขี้ข้าของคอมมิวนิสต์อยู่ในพื้นแผ่นดินจากเป็นข้าทาสของฝรั่งเศสแล้วก็มาคอมมิวนิสต์นี่แหละ ฝรั่งเศสมีบุญคุณกับลาวเลยนะอย่าเว้า อายเป็นตาอายเป็นตาหัวยักหัวนะเพราะว่าถ้าฝรั่งเศสบ่มาถ้าฝรั่งเศสบ่มาแบ่งแยกลาวกับไทยออกจากกัน คนลาวทุกมื้อนะก็เป็นคนไทยนะทุกลาวคนลาวทุกมื้อนี่เป็นคนไทยบ่ได้เป็นคนลาวเพราะเมื่อก่อนบ่ได้มีประเทศลาวบ่ได้มีเมืองลาวนะอาจจะเป็นเขตหนึ่งนะอาจจะอาจจะเป็นเขตหนึ่งที่เขาแบ่งออกไปนะคืออย่างเช่นบ่อุดรขอนแก่นบ่สินะเขาอาจจะแบ่งไปจังสั้นถ้าเกิดบ่บ่มีพวกฝรั่งเศสมาแบ่งออกจากกัน ฝรั่งเศสเขาบ่ได้มาเป็นบุญคุณอีหยังให้กับประเทศลาวหรอกเขามาแบ่งประเทศลาวจากประเทศไทยซ้ำนะ <laughs> มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดประเทศลาวขึ้นมานะสมัยนั้นนะมันบ่แม่นเป็นจุดที่บอกว่าเออ ต้องไปขอบอกขอบใจเขาว่าเป็นเพราะเขาจึงให้มีประเทศลาวทุกมื้อนี่อันนั้นก็แม่นเป็นเพราะเขาแล้วจึงให้มีเกิดประเทศลาวขึ้น แต่เกิดว่าบ่มีพวกเขา พวกเจ้าก็ได้เป็นคนไทยร่วมกันกับคนไทย บ้านเมืองพัฒนาไปไกล พวกเจ้ามีสวัสดิการคือกับคนไทยนะอยู่กับพื้นแผ่นดินไทย ตั้งแต่ว่าพวกเจ้าจะได้แยกออกไปเป็นอ่าเขตเขตหนึ่งของเมืองไทยนั่นแหละนะแค่นี้เองนะอย่าสู้เว้าให้เขาหัวกวนได้เด้อนะ <laughs> เขาบ่ได้มาช่วยประเทศลาวเด้อฝรั่งเศสหั้นนะสมัยตะกี้น่ะ เขามายึดครองลาวนะเขามายึดครองลาวคืออันเดียวกันกับแก้วยึดอยู่ประเทศลาวเดี๋ยวนี้ล่ะนะปกครองลาวอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะณตอนนี้แหละนะอันนั่นแหละ คือกันเลยนะ